ตัวแคนดิเดตเห็นว่าล่าสุดจะมีการทบทวนเปิดตัวแคนดิเดตให้เร็วขึ้นก่อนที่จะมีสภาเพื่อป้องกันความสับสนของประชาชนในการเปิดเวทีปราศรัย
อ๋อค่ะจริงๆเราก็เตรียมวางแผนจะประกาศเรื่องแคนดิเดตใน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 กรอบเวลาของเราอะนะคะซึ่งก็ ตอนนี้ก็มีหลายกระแสมากใช่ไหมเรื่องเรื่องยุบสภาเรื่องอะไรเรื่องการรวมตัวหรือดึงสสมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แน่นอนว่ายังอยู่ในไทม์ไลน์แน่นอนค่ะยังไม่ได้จะเร็ว
ผมผมเรียนเพิ่มเติมนิดนึงอยู่ในระหว่างการหารือของคณะกรรมการบริหาร
อืม
ครับในเรื่องนี้แล้วไงจะแจ้งให้ทราบ
เป็นไปได้ว่าจะเป็นภายในกุมภาพันธ์ได้ไหมคะ
ต้องดูเหตุการณ์เมืองประกอบด้วยนะครับเพราะว่า ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันที่สส ที่จะย้ายพรรคจะเป็นวันสุดท้ายเพราะนั้นเราคำนวณว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย จะส่งผลให้สภาเนี่ยเรื่ององค์ประชุมเรื่องอะไรต่างๆจะมีปัญหาและอาจจะทำเข้าสู่เหตุการณ์การยุบสภาก็เป็นไปได้นะครับขอให้ติดตามดูนะครับ
จริงๆมีอีกหลายปัจจัยนะคะเอาจริงๆคือที่ตอบกันอยู่เนี่ยคือยังไม่ได้ระบุวันที่เลยค่ะอันนี้คือความจริงแต่ว่าเราต้องดูเรื่องของสภาเรื่องอะไรประกอบด้วยค่ะ
ติดตาม อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราได้ยื่นญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยวันนี้พลเอกประยุทธ์เองเนี่ยสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาตินะซึ่งไม่มีสสในสภา ก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าอาจจะยุบสภาหนีการอภิปราย นะครับเราก็ตั้งข้อสังเกตไว้อยู่นะครับ
พลังประชารัฐในวันที่ไม่มี
ไม่เคยคุยกันเลย
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เคยคุยกันเลย
ฮะไม่มีไม่มีครับขอขอขอปฏิเสธ
ค่ะ ยังไม่เคยคุยกันเลย
ไม่มีฮะ ไม่เคยคุยกันเรื่องนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องนี้อ่าไม่นอกจากจะไม่เคยคุยกันแล้วนะครับ พรรคยังหลักการของพรรคเป็นไปตามที่คุณยิงได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาไว้หลังเลือกตั้งนะครับหลังเลือกตั้ง
ใช่เราต้องเคารพสิทธิ์ของประชาชนก่อนก็อยากให้เคารพเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงนะคะว่าประชาชนเลือกใครเสียงข้างมากก็ต้องได้จัดตั้งรัฐบาลค่ะ
อย่างประเด็นล่าสุดสวมีการเตรียมที่จะเสนอแก้ รัฐธรรมนูญนะคะเรื่องวาระนายกแปดปีทางเพื่อไทยเองมองยังไงเรื่องนี้คะ
คือประเด็นนี้เนี่ยต้องเรียนว่าแก้ให้นายกอยู่แปดปีนี้ไม่เพื่อไทยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อ่าเป็นการ ตอบตรงๆว่าแก้เพื่อการสืบทอดอำนาจ ซึ่งขัดหลักการประชาธิปไตย ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะมีความพยายามอยู่เราเฝ้ามองอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
ตัวคุณอิงเห็นยังไงบ้างคะสำหรับการแก้ช่วงนี้โดยเฉพาะใกล้เลือกตั้งแล้วด้วยก็จะมีการเสนอแก้ทำให้มองว่าแก้เพื่อคนคนเดียว
<laughs> ก็ตามท่านเลยค่ะว่าเลยค่ะจริงๆว่าก็มันมันก็ควรเป็นประชาธิปไตยให้ได้มากที่สุดนะคะเท่าที่จริงๆแล้วเราก็มีการปกครองแบบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นก็ต้องยึดหลักนี้เป็นหลักค่ะไม่ว่าอะไรที่มันจะดึงประโยชน์ไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดว่าทุกคนควรจะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วมองตรงนั้นมากกว่าค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้านหลังนะคะ
ให้เริ่มเลยโซโล่เลยเหรอ
บอกให้เริ่มเลย
โซโล่เลย
ด้านหลังนะคะด้านหลัง
เราเราเราประเมินสถานการณ์ตลอดครับ
อย่างตัวคุณเศรษฐาวันนี้ถือว่ามีความชัดเจนแล้วหรือไม่คะเพราะล่าสุดก็ ตอนแรกก็มีข่าวว่าจะมาร่วมลงพื้นที่ด้วย
ไม่ทราบว่าพี่ๆสื่อมวลชนทราบจากข่าวจากไหนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วท่านอยู่ต่างประเทศนะคะได้ได้ได้คุยกันวันนี้คุณเศรษฐาก็เป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยนะคะถ้าท่านจะมาช่วยหาเสียงอันนี้ก็ถูกต้องตามกฎหมายนะคะก็ไม่มีอะไรแต่ว่าในวันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ plan จะมาตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าท่านได้เดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่หลายวันก่อนหน้านี้แล้วค่ะก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะมาค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้เรามีโอกาสจะได้เห็นคุณเศรษฐาร่วมลงพื้นที่ด้วย
มีโอกาสมีโอกาสแน่นอนทุกคนที่เป็นสมาชิกของพรรคนะคะสามารถมาช่วยกันช่วยพรรคหาเสียงได้อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
ได้ว่าได้ได้พูดคุยกับคุณเศรษฐาหรือว่าคุณเศรษฐาได้มาพูดคุยเพื่อที่จะพร้อมลงพื้นที่
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยจริงๆเราแอบขอคำแนะนำคุณเศรษฐาอยู่เรื่อยอยู่แล้วในเรื่องของทั้งนโยบายนะคะเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่าคุณเศรษฐาก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนอกจากคุณเศรษฐาเองเราก็มีปรึกษานักวิชาการคนที่มีความรู้ต่างๆมากมายเพื่อที่จะมาทำนโยบายของพรรคให้มันตอบโจทย์กับประชาชนจริงที่จะแก้ไขแก้ไขปัญหาให้ประชาชนจริงอันนี้เราไม่สามารถทำแค่ในพรรคได้เราต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วอันนี้ก็ได้คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
หนึ่งในแคนดิเดตก็คงไม่หนีจากคุณเศรษฐา
เอออันนี้ต้องรอว่าว่าจะยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่คุณณัฐวุฒิพูดไปเมื่อกี้ว่าก็แถวๆนี้อาจจะมีสักคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ว่า
นี้ก็หมายถึงคุณอุ๊งอิ๊ง
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเป็นใครก็ไม่ทราบ
แล้ววันนี้ตัวคุณอุ๊งอิ๊งพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าไม่นับในส่วนของประชาชนตัวพรรคเองตัวคุณอุ๊งอิ๊งเลยค่ะ
พร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตของพรรคเหรอคะอิงพร้อมนะคะเพราะว่าอิงรู้สึกว่าเราเราลงมาจุดนี้เนี่ยเราอยากให้พรรคเราแลนด์สไลด์เพื่ออะไรเพื่อที่จะนำนโยบายต่างๆที่สัญญากับประชาชนทุกจังหวัดเนี่ยผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้ได้อันนี้คือสิ่งที่อิงคิดแต่แน่นอนค่ะเป้าหมายของอิงคือนโยบายที่จะผลักดันให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นถ้าสุดท้ายแล้วพรรคมีคนที่เหมาะสมกว่าอิงก็พร้อมเหมือนกันนะคะก็ยังอยู่ในส่วนของการทำนโยบายอยู่ในส่วนของการคุยกับประชาชนแล้วก็ผลักดันให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของประชาชนอันนั้นคือเป้าหมายหลัก
แต่มันก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะจับมือกับพลังประชารัฐดันบิ๊กป้อมขึ้นนายกอะค่ะ
ค่ะอันนี้ขออิงขอตอบในส่วนของหลักการของพรรคเราก่อนแน่นอนว่าเราจะต้องหาเสียงเพื่อการแลนด์สไลด์เพื่อทำนโยบายทุกอย่างที่สัญญาให้ได้สำเร็จถ้าจะต้องจับมือกับพรรคร่วมจริงๆเนี่ยเราจะต้องจับมือคนที่ไม่ ไม่ขัดกับประชาธิปไตยอันนี้คือหนึ่งนะคะส่วนสองก็คือมีความคิดเห็นในเรื่องของนโยบายตรงกัน นะคะเพราะว่าเราไม่ได้สร้างนโยบายมาเพื่อให้ชนะไปเฉยๆเราต้องการทำให้สำเร็จ ถ้าคนที่จะมาจับมือไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายหรือไม่เห็นด้วยกับประชาธิปไตยอันนั้นก็คงจะไม่ใช่แนวทางค่ะ
แล้วความเป็นไปได้กับ